สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับสำหรับฟุตบอล 5 คู่ในวันนี้นะครับก็จะเป็นฟุตบอลในลีกในยุโรปนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาดูสถิติหรือว่าฟังบทวิเคราะห์นะครับก็ผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยครับสรุปผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเริ่มจากตัวที่ผมได้วิเคราะห์หน้าช่องนะครับคู่แรกครับเป็นเลสเตอร์แพ้ให้กับสเปอร์ไป3-2 สเปอร์มาได้2ประตูในช่วงนาทีที่90บวกนะครับเรียกได้ว่าเป็นนาทีบาปทำให้สเปอร์พลิกแซงชนะและเก็บ3แต้มไปได้คู่นี้กินเต็มครับคู่ที่2ครับเฮาชนะแบ็คเบิร์นโลเวอร์ไป 2-0 คู่นี้ผมได้เลือกเป็นคู่ VVIP ด้วยนะครับคู่นี้เสียครับคู่ที่3ครับเบนฟอร์ดแพ้กับแมนยูไป3-1คู่นี้กินเต็มครับคู่ที่4ครับอินเตอร์ไล่ตามตีเสมอเอมโปลีจบด้วยสกอร์2-2คู่นี้ผมก็ไม่ได้ให้ทัศนะไว้นะครับคู่ที่5ครับบาเลนเซียเสมอกับเซบีย่าไป1-1คู่นี้เสียครึ่งหนึ่งครับส่วนบิน VVIP นะครับผมได้เลือกไปที่คู่ของฮาวกับแบ็กเบิร์นนะครับผมเลือกต่อแบ็กเบิร์นที่ราคาปอบิน VVIP วันนี้เสียเต็มก็สำหรับท่านใดที่ตามก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ วิเคราะห์บอลวันพฤหัสที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2565 นะครับคู่แรกนะครับเราไปกันที่ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับคู่นี้ก็จะเป็นทีเด็ดบอลนอกกระแสนะครับคู่นี้ครับจะเป็นคู่ระหว่างกาลาตาสลายครับเจอกับกาซิมปาซาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเตะกันที่สนาม NEF Stadium นะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับกาลาตาสลายนะครับอยู่อันดับที่ 21 ครับแข่งไปแล้ว 7 นัดชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ไป 26 เกมยิงได้ 28 ประตูมีอยู่ 27 คะแนนครับส่วนทีมเยือนนะครับคาซิมปาซาอันดับที่ 16 นะครับแข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ไป 10 เกมยิงได้ 24 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 21 คะแนนครับเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดเป็นฝั่งกาลาตาสลายครับเก็บชัยชนะไปได้ 7 ครั้งเสมอกันไป 1 ครั้งแล้วก็เป็นคาซิมปาซาเก็บชัยชนะไปได้ 2 ครั้งครับโดยที่เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่คาซิมปาซาเปิดบ้านเสมอกับกาลาตาซารายมา2-2 เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับกาลาตาซารายเก็บชัยชนะไปได้เพียง 1 นัดเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมนะครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่กาลาตาซารายบุกไปแพ้ให้กับฮาเตสปอร์มา4-2 ครับส่วนคาซิมปาซานะครับ10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่คาซิมปาซาบุกไปเอาชนะกิรินซันสปอร์มาได้2-0ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับกาลาตาซารายนะครับ วันนี้รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 รายนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยคริสเตียนลูยินดามาและอันบาเบล เอมไบรินเย่อาดาตูลาน เฟรนโดมุเซล่า แล้วก็อิซิกคานอาสุลานนะครับ2รายที่ติดโทษแบนนะครับ ก็จะเป็นเตลานอันตายารีกับเบอร์คานคุตลูนะครับ โดยที่ 2 รายที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติในศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นครับก็จะเป็นโซฟิยันเฟกุรีกับมุสตาฟาโมฮัมเหม็ดนะครับโดยวันนี้นะครับกาลาตาซารายจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ3แนวรุกนะครับก็จะใช้เดเร็กอักตูโคกรูโอลิมปิโอโอลูชาแล้วก็เอมเรคิลินนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้ฮาริลเคอร์วิโซกรูลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับคาซิมปาซ่านะครับภายใต้การคุมทีมของอูมิดเซงกูนะครับวันนี้รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 4 รายก็จะประกอบไปด้วยวาลันติงอิเซสลิกนาบิลดีล่าเจฟฟี่บูมาลอเลตซาดิกูแล้วก็ซากิบเอ็กเทคนะครับโดยที่ 1 รายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่และคาดว่าจะไม่มีชื่อในเกมวันนี้ก็จะเป็นนิโคลายจอร์เกนเซนตัวรุกชาวเดนมาร์กนะครับโดยวันนี้นะครับคาซิมปาซ่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับโดยที่ตรงกลาง 4 คนนะครับจะใช้มอทัทฮาเบนเควเนตมิลันทัฟนิกฮาริสฮาลาดิโนวิชแล้วก็เควินวาก้านะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้อูมุตโบซอกลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับในเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าชื่อชั้นเนี่ยทีมฝั่งเจ้าบ้านนะครับกาลาตาซารายนะครับชื่อก็จะคุ้นหูแฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างดีนะครับส่วนทีมเยือนนะครับก็เป็นทีมโซนท้ายตารางนะครับซึ่งคาซิมปาซ่า ในฤดูกาลนี้นะครับช่วงแรกออกสตาร์ทเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีนะครับก็มาผลงานดีในระยะหลังนะครับซึ่งฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของคาซิมปาซ่านะครับชนะไป 3 เสมอไป 2 นะครับเรียกได้ว่า 5 เกมหลังสุดของคาซิมปาซ่ายังไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับ สวนทางกับฝั่งยอดทีมอย่างกาลาตาซารายนะครับที่ฤดูกาลนี้ผลงานย่ำแย่จริงๆนะครับ5เกมหลังสุดนะครับกาลาตาซารายนะครับชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับซึ่งเกมที่แพ้นะครับก็เป็นเกมที่แพ้ให้กับกีรินซุนสปอร์กับฮาตาสปอร์มา 2 นัดรวดเลยนะครับและถ้าเราไปดูสถิติดีๆนะครับคาซิมปาซ่านะครับชนะมา 2 เกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นเกมที่ชนะกับทีมที่เจอกับกาลาตาซารายมาด้วยนะครับฉะนั้นฟอร์มการเล่นของทีมเยือนในชั่วโมงนี้นะครับดูดีกว่าทีมเจ้าบ้านเป็นอย่างมากเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่กาลาตาซารายต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้นะครับถ้าจะเลือกอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมแนะนำนะครับอยู่ฝั่งทีมที่มีฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่านะครับ ฉะนั้นครับจากเรทราคานี้นะครับผมจึงเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างคาซิมปาซ่ายันได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับ เป็นศึกโกปาเดเลสเปนนะครับ เป็นคู่ระหว่างเอลเช่ครับ เจอกับเรอัลมาดริดนะครับ เราไปดูผลงานบนตารางคะแนนในศึกลาลิก้าสเปนกันหน่อยครับเจ้าบ้านครับเอลเช่อยู่อันดับที่ 15 นะครับ แข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ไป 9 เกมครับ ยิงได้ 21 เสียไป 28 ประตูมีอยู่ 22 คะแนนครับ ส่วนเรอัลมาดริดนะครับอยู่อันดับที่ 1 ครับหลังจากฝูงของตารางในตอนนี้ แข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 15 เสมอ 4 แพ้ไป 2 เกม ยิงได้ 45 เสียไป 18 ประตูมีอยู่ 49 คะแนนครับ เรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 7 นัดหลังสุด เอลเช่ไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับ แล้วก็ทำได้ดีที่สุดก็คือแค่เสมอ 1 ครั้ง แล้วก็เป็นฝั่งเรอัลมาดริดครับเก็บชัยชนะไปได้ 6 ครั้งครับ เรามาส่องฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เอลเช่เก็บชัยชนะไปได้ 6 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับ เกมล่าสุดเป็นเกมที่เอลเช่นะครับเปิดบ้านเอาชนะบียาเรอัลมาได้1-0ครับผม ส่วนทีมเยือนนะครับเรอัลมาดริดนะครับ 10 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 7 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เรอัลมาดริดเล่นกับแอตเลติกบิลเบาในศึกสเปนิชซูเปอร์คัพนะครับซึ่งเตะกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเกมนี้มาดริดเอาชนะแอตเลติกบิลเบามาได้2-0ในนัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับทำให้เรอัลมาดริดคว้าแชมป์ในรายการนี้ได้ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับซึ่งผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอลเช่ก็จะมีเอนโซโลโก้นะครับแนวรับตัวหลักของทีมเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอยู่รวมไปถึงผู้เล่นที่ติดโควิด -19 ก็จะมีปาโบเปียติ ฟิเดล เฮลิเบตัน ปาลาซิออส แล้วก็กิโก้กาซิยานะครับ ซึ่งวันนี้ครับเอลเช่จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับ ตรงกลาง 4 คนนะครับ ก็จะใช้เปเล่มิยา โอมามัสคาเล่ เตเต้โมเรนเต้ แล้วก็เกลัสกัมปูนะครับ โดยที่หน้าคู่นี้นะครับจะใช้ลูคัสเปเรสจับคู่กับลูคัสโปเย่นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับก็มีปัญหาในเรื่องการจัดตัวผู้เล่นไม่น้อย ก็ยังมีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บติดค้างอยู่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแกเรตเบล มาเรโนดิอาส แล้วก็มาโกอาเซนซิโยนะครับ แล้วก็1รายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นเอแดมิลิเตานะครับ ส่วนในรายของเซคิโออาริบาสกับดานี่คาวาคาวก็ยังติดโควิด -19 อยู่นะครับ ซึ่งเกมวันนี้นะครับเรอัลมาดริดนะครับจะวางระบบ 4-4-3 นะครับ ตรงกลาง 3 คนนะครับ วันนี้จะใช้เอดูอาโด คามาวิงกา ดานี่เซบายอส แล้วก็เฟลิโกเบอร์วันเดนะครับ ส่วน3แนวรุกวันนี้ครับจะใช้เอเดอาซาโดริโกแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันในศึกโคปาเดเรฟุตบอลถ้วยของสเปนในวันนี้นะครับมาดริดดูเหนือกว่าค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากเอลเช่นะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บก็จะเป็นกองหลังตัวหลักของทีม โดยเนี้ยคู่ชนะที่จะลงมาแทนเอนโซโลเก้ก็จะเป็นเดียโก้กอนซาเลสลงเล่นคู่กับกอนซาโลเบดูก็ทำให้กองหลังของทีมเจ้าบ้านอาจจะอ่อนยวบได้นะครับซึ่งมาดริดในเกมวันนี้ก็คาดว่าน่าจะ rotation หลายตำแหน่งนะครับเนื่องจากมาดริดเองก็เพิ่งผ่านนัดชิงชนะเลิศนัดที่เจอกับบิลเบาที่ประเทศซาอุมานะครับ ทำให้ผู้เล่นหลายตัวนะค่อนข้างจะล้าจากการแข่งขัน แล้วก็ล้าจากการเดินทางนะครับก็เป็นโอกาสดีของผู้เล่นตัวสำรองนะครับคาดว่าวันนี้ตรงกลางนะครับตัวหลักตัวที่เด็ดก็จะเป็นเอดูอาโดคามาวิงกาดานี่เซบายอสนะครับคาดว่าจะเป็นตัวปั้นเกมในวันนี้ แล้วก็แนวรุกวันนี้นะครับก็คาดว่าจะใช้เอดงอาซาโรดิโกแล้วก็เวนิซุสจูเนียร์เนี่ยซึ่งในชั่วโมงนี้นะครับเป็นเวนิซุสจูเนียร์มีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงเป็นอย่างมากกับเรอัลมาดริดในชั่วโมงนี้เลยนะครับทำให้ในเกมวันนี้แนวรุกของราชันชุดขาวยังดูดีอยู่ เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เรอัลมาดริดต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับถ้าจะเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเอลเช่เองก็มีความแข็งแกร่งยามเล่นในบ้าน บวกกับฟอร์มปัจจุบันเอลเช่เองก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับจาก 5 เกมนะครับเอลเช่เนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ ส่วนฝั่งเรอัลมาดริดเองนะครับจาก 5 เกมชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมเช่นเดียวกัน แต่ผมมองว่าในเกมวันนี้นะคุณภาพผู้เล่นของเรอัลมาดริดถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าเกมวันนี้มาดริดนะครับขี้เหร่สุดๆก็น่าจะมาชนะได้ 1 ลูกนะครับซึ่งเกมนี้นะครับจากเรทราคา 1 ลูก ผมยังเลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดลุ้นเม็ด 2 ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ เป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลครับเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ คู่นี้จะเป็นศึก EFL คาราบาวครับ จะเตะกันในเวลาตี 2:45 นะครับ เตะกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียมครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกกันหน่อยนะครับ อาร์เซนอลอยู่อันดับที่ 5 ครับ แข่งไปแล้ว 20 นัด ชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ไป 7 เกม ยิงได้ 33 เสียไป 25 ประตูมีอยู่ 35 คะแนนครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ อยู่อันดับที่ 2 ของตารางครับ แข่งไปแล้ว 21 นัด ชนะ 13 เสมอ 6 แพ้ไป 2 เกม ยิงได้ 55 เสียไป 18 ประตูมีอยู่ 45 คะแนนครับ เรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดเป็นอาร์เซนอลครับ เก็บชัยชนะไปได้ 1 ครั้ง เสมอกันไป 4 ครั้ง แล้วก็เป็นลิเวอร์พูลครับ เก็บชัยชนะไปได้ 5 ครั้งครับ เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันนะครับ เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลมา 0-0 ในนัดที่แล้วนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ที่ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR code นะครับ สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVIP นี้กันได้ครับ เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับ เป็นศึกโคปาอิตาเลียครับ เป็นคู่ระหว่าง AS โรมาเจอกับเลเช่นะครับ คู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 3นะครับ เตะกันที่สนามสตาดิโอนโอลิมปิโกกรุงโรมนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับหมาป่าโรม่านะครับอยู่ในระดับกันโชซิเรียอานะครับอยู่อันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 22 นัดชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ไป 9 เกม ยิงได้ 36 เสียไป 28 ประตูมีอยู่ 35 คะแนนครับส่วนเลเช่นะครับอยู่ในระดับกันโชซิเรียบีนะครับอยู่อันดับที่ 5 เนี่ยแข่งไปแล้ว 18 นัดชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ไป 2 เกม ยิงได้ 30 เสียไป 15 ประตูมีอยู่ 14 คะแนนครับเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ10 นัดหลังสุดโรม่าเก็บชัยชนะไปได้ 8 ครั้งเสมอกันไป 1 ครั้งแล้วก็เป็นเลเช่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 ครั้งครับและเกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้เจอกันนะครับเป็นโรม่าครับเปิดบ้านเอาชนะเลเช่ไป 4-0 ในศึกกันโชเซเรียอาเมื่อครั้งที่เลเช่ยังอยู่ในลีกกันโชเซเรียอาอยู่เลยนะครับเรามาส่องฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโรม่าเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่โรม่านะครับเปิดบ้านเอาชนะกายาลีไปได้1-0ครับส่วนเลเช่นะครับ10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่เลเช่นะครับบุกไปแพ้ให้กับปอเตโนเน่ SSD มาด้วยสกอร์1-0นะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าถิ่นโรม่าตัวแทนจากกันโชเซเรียอานะครับภายใต้การคุมทีมของโชเซ่มูรินโญ่ความพร้อมวันนี้ก็จะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บคนเดียวก็จะเป็นเลโอนาร์โด สปินาโซล่าที่เจ็บจากยูโร 2020 นะครับนอกนั้นนะครับขุมกำลังของโรม่าก็ค่อนข้างจะ full team นะครับแต่ด้วยเกมนี้เป็นบอลถ้วยนะครับแล้วก็มาเจอทีมระดับลีกซีรีส์บีทำให้วันนี้ครับโชเซ่มูรินโญ่อาจจะส่งผู้เล่นตัวหลักหรือว่าตัวจริงเนี่ยสลับกับผู้เล่นตัวสำรองแล้วก็ผู้เล่นดาวรุ่งลงเล่นในวันนี้นะครับ โดยวันนี้ครับคาดว่ามูรินโญ่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ กลางรับ 2 คนนะครับก็จะใช้จอร์แดนเวลตูจับคู่กับเซโจโอลิเวล่า ตัวรุก 3 ตัวนะครับก็จะใช้นิโคโลซานิโอโล ลอเรนโซเปเยกินีแล้วก็เฮนริกมาคิตยานนะครับ แล้วก็หน้าเป้าวันนี้ครับคาดว่าจะใช้แทมมี่อับราฮัมลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ ส่วนทีมเยือนนะครับเลเช่นะครับตัวแทนจากซีรีส์บีนะครับภายใต้การคุมทีมของมาโกบาโลนี่นะครับความพร้อมในวันนี้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะไม่มีโรมาริโอเบนซานะครับที่มีอาการบาดเจ็บติดค้าง ส่วนในรายของลูก้าปากานินี่บายานเวล่ามาโกเบรฟแล้วก็ฟาบิโอปิซาคาเน่ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในเกมวันนี้ครับโดยวันนี้ครับมาโกบาโลนี่จะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับกลางรุก 3 คนนะครับจะใช้กาเบรียลสเตเฟซ่ามาริโอกากุยโลแล้วก็อเลฮันโดโรดริเกสนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้มาโกโอลิวิเอรี่ลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าในเกมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นหมาป่าโรม่านะครับ เหนือกว่าค่อนข้างจะมากนะครับทั้งคุณภาพผู้เล่นนะครับแล้วก็ระดับลีกการแข่งขันนะครับซึ่งถ้ามองดูฟอร์มแบบเรียลไทม์นับแค่ 5 เกมหลังสุดนะครับโรม่าเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับ ส่วนเลเช่นะครับฟอร์มโดยรวม 5 นัดหลังสุดแบบเรียลไทม์นะครับชนะไปได้ 4 นัด แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเรียกได้ว่าเลเช่ในชั่วโมงนี้ฟอร์มดีสุดๆแต่การที่ต้องมาเจอกับโรม่าแต่ว่าโรม่านะครับในเกมที่แพ้นะครับถ้าดูดีๆนะครับโรม่าจะแพ้ให้กับทีมใหญ่ทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับยูเวนตุสแล้วก็แพ้กับมิลานนะครับ ถ้าโรม่ามาเจอกับเกรดฟุตบอลในระดับเดียวกัน หรือว่าเป็น เกรดฟุตบอลที่เป็นรองกว่านะครับโรม่ามักจะทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งในเกมนี้ต้องมาเจอกับเลเช่ทีมระดับซีรีส์บีผมยังมองว่าถ้าโรม่า rotation นะครับก็คาดว่าน่าจะเหนือกว่าทีมเยือนค่อนข้างมาก rate ราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่โรม่าต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับจาก rate ราคานี้นะครับผมยังมองว่าราคาแรงไปนิดนะครับซึ่งการที่โรม่ามาเจอกับทีมที่ฟอร์มดีในระดับซีรีส์บีอย่างเลเช่นะครับวันนี้ผมคาดว่าโรม่าน่าจะผ่านไปได้นะครับแต่ต้องมาลุ้นหนักหน่อยตรงที่ว่าโรม่าจะยิงได้ 2 เม็ดหรือเปล่าฉะนั้นครับคู่นี้นะครับผมขอกัดฟันต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างโรม่าลุ้นเม็ด2ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับเป็นศึกโกปาเดเลสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบาครับเจอกับบาร์เซโลนานะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามซานมาเมสนะครับเตะกันในเวลา 3:30 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนในศึกลาลิก้ากันหน่อยนะครับบิลเบานะครับอยู่อันดับที่ 9 ครับแข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 6 เสมอ 10 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 20 เสียไป 17 ประตูมีอยู่ 28 คะแนนครับส่วนบาร์เซโลนานะครับอยู่อันดับที่ 6 ครับแข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 31 เสียไป 23 ประตูมีอยู่ 32 คะแนนครับเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดบิลเบาเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอกันไป 4 นัด แล้วก็เป็นบาร์ซ่าครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดครับเกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้เจอกันนะครับเป็นเกมที่บิลเบาครับเปิดบ้านเสมอกับบาร์เซโลนาไป1-1 เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับเรามาส่องฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบิลเบาเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมนะครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่บิลเบาครับแพ้ให้กับเรอัลมาดริดในศึกฟุตบอลถ้วยสเปนิชซูเปอร์คัพที่ประเทศซาอุมา2-0ครับส่วนบาร์เซโลนานะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่บาร์เซโลนาเสมอกับเรอัลมาดริดมา2-2 ในศึกฟุตบอลสเปนิชครับรอบรองชนะเลิศนะครับแล้วก็เป็นการที่บาร์ซ่าแพ้ในรอบนี้ทำให้มาดริดผ่านเข้าไปในรอบชิงนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านนะครับบิลเบานะครับจะไม่มีชื่อของอาเซียบิยาลิเบกับอูไนนูนเยสนะครับ2รายที่มีปัญหาเรื่องความฟิตอยู่นะครับนอกนั้นนะครับขุมกำลังตัวหลักก็อยู่กันครบเลยนะครับโดยวันนี้นะครับแอตเลติกบิลเบาก็จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับตรงกลาง 4 คนนะครับก็จะมีอเล็กซ์เลเลนกูเออูไนเวนเซเดอร์ดานี่กาเซียแล้วก็อีเกียมูนิอินนะครับแล้วก็หน้าคู่วันนี้ครับบิลเบาจะใช้อิยากิวิลเลียมลงเล่นคู่กับโออีฮานซานเชสนะครับส่วนฝั่งบาร์เซโลนานะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ ถ้านับแค่ตัวหลักก็จะมีอยู่2รายก็จะเป็นเอริกกาเซียกับเซกีโรเบโตนะครับนอกนั้นครับก็ขุมกำลังตัวหลักก็พร้อมรบแนวนี้เลยนะครับโดยที่วันนี้จะมีข่าวดีก็ตรงที่ว่าบาร์ซ่าจะได้โรนัลอาราโคกับแฟรงกี้เดยองสลัดอาการบาดเจ็บและพร้อมลงสนามมาเล่นในวันนี้ครับโดยวันนี้ครับคาดว่าชาบี้เอร์นันเดสนะครับจะวางระบบ 4-3-3 นะครับตรงกลาง3คนนะครับก็จะใช้เซเกลบุตเกตเปดี้แล้วก็กาบี้นะครับ3ประสานในหน้าวันนี้ครับจะใช้อันซูฟาติลุกเดยองแล้วก็เฟรันตอเรสนะครับซึ่งในรายของเฟรันตอเรสก็สามารถลงทะเบียนลงเล่นในลาลิก้าได้แล้วนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับในเกมวันนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่มีฟอร์มการเล่นก็ระยะหลังค่อนข้างจะดีนะครับนับแค่5เกมหลังสุดบิลเบานะครับเก็บชัยชนะไปได้3นัดเสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับส่วนบาร์เซโลนานะครับ5เกมหลังสุดยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับชนะ2แล้วก็เป็นการเสมอไป3เกมนะครับซึ่งเป็นชาบี้นะครับเริ่มพาบาร์เซโลนานะครับกลับมาฟอร์มดีอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเกมวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับถึงแม้ว่าบาร์เซโลนาขุมกำลังตัวหลักเริ่มกลับมาสู่ทีมแล้ว ก็เป็นงานไม่เคยง่ายสำหรับบาร์ซ่าเลยนะครับถ้าเทียบคุณภาพผู้เล่นฟอร์มการเล่นนะครับก็ค่อนข้างจะสูสีแต่เป็นฝั่งบิลเบาค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับบิลเบาก็มีเกมรับค่อนข้างจะเหนียวแน่นพอสมควรนะครับจากการลงเล่น 21 นัดบิลเบาเสียไปเพียงแค่ 17 ประตูนะครับถ้าเทียบกับบาร์เซโลนานะครับจากการลงเล่น 20 นัดเนี่ยบาร์ซ่าเสียไปถึง 23 ประตูก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับในเรื่องของเกมรับ ทำให้ในเกมวันนี้นะครับผมยังมองว่าบิลเบาดูดีกว่าเล็กน้อยนะฮะเรทราคาวันนี้เปิดมาที่บาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ปปนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้บาร์เซโลนานะครับน่าจะลุ้นหนักหน่อยนะครับถ้าต้องการเก็บ3แต้มและในเกมนี้ผมเชื่อว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่ผลจะออกมาในรูปแบบของการเสมอกันนะครับฉะนั้นครับคู่นี้นะครับผมเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างบิลเบายันได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอล 5 คู่ในวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟุตบอลถ้วยของแต่ละประเทศนะครับคู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่างกาลาตาสลายเจอกับคาซิมปาซาคู่นี้ผมเลือกลองไปที่คาซิมปาซา คู่ที่2ครับเป็นคู่ระหว่างเอลเช่ครับกับเรอัลมาดริดคู่นี้ผมมองไปที่เรอัลมาดริดลุ้นเม็ด2สำหรับคู่นี้ก็เป็นคู่ VVIP นะครับถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ครับ คู่ที่4นะครับเป็นคู่ระหว่างโรม่าครับเจอกับเลเช่คู่นี้เป็นบอลถ้วยโคปาอิตาเลียนะครับก็ผมมองว่าโรม่าคู่นี้ผมกัดฟันต่อไปที่โรม่าและคู่ที่5ครับบิลเบาเจอกับบาซ่าคู่นี้ผมลองไปที่บิลเบาคาดว่าน่าจะยันได้ กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVIP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ